สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงแลงค่ะของมื้อวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เดือนสิงหาคมค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดพาไปพี่น้องวัดเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่ห้วยขาแข้งแนวทางของพระกะเหรี่ยงเลขขันน้ำมนต์ตำลาวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอามื้อนี้นะคะ แนวทางของปู่ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดนะคะ เดี๋ยวเบิ่งแล้วรวยสิมาบอกสู่ฟังเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มื้อนี้นะคะ แนวทางของอ่าปู่ห้วยขาแข้งพ่อแม่พี่น้องคะได้ เป็นเลขน้ำตาเทียนคือเก่าอ๋อเป็นเลขน้ำตาเทียนแมนค่ะพี่น้องคะปู่เราส่งมาให้แอดตะหมู่ว่าเดี๋ยวพี่น้องแอดปัตตานีบอกสู่พ่อแม่พี่น้องฟังอยู่พี่น้องคะ อ่า ตำลาวเนาะพี่น้องเนาะตอนละอ่าตำลาวแรกนี่แหละค่ะพี่น้องคะแนวทางของปู่นะคะอ่าได้มา สี่สองเจ็ดนะคะตัดสองตัวก็สิเป็นสองสี่นะคะพี่น้องคะอันนี้เป็น อ่า ตัวเลขที่ อัน แอดว่าเป็นตัวเลขที่มื้อนี้นาสิมานะคะพี่น้องมื้อนี้สองสี่มาหลายอาจารย์มากๆนะคะไปพี่น้องคะ น่าคิดว่า อาจสิเป็นไปได้อาจสิมาอย่างประมาณนั้นนะคะไปพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เนาะปู่เราก็ อ่าอยู่ในพรรษาแล้วก็ บ่ได้ให้สัมภาษณ์คือเก่านั่นล่ะพี่น้องแต่ว่าปู่เราก็ให้อันแนวทางมาอยู่นะคะพี่น้องคะแล้วมื้อนี้ปู่เรามีข่าวมาฝากข่าวมาบอก ให้เบิ่งแล้วรวยแจ้งสู่พ่อพี่น้องฟังพร้อมนะคะ อันคือ อ่าพระกะเหรี่ยงเนี่ยเพิ่นมีของดี <laughs> มีของดีสำหรับอ่าคุณภรรยาทั้งหลายนะคะคุณภรรยาทั้งหลายที่แบบอยากให้ผัวฮักผัวหลงจังซี่นะพี่น้องปู่เราก็เขียนเข้ามาให้ให้แอด อ่าเว้าแบบนี้เนาะพี่น้องหมายถึงว่าเราก็ มีของดีผู้ใดที่ อ่ามีครอบครัวเนาะคุณภรรยาอยากให้สามีฮักสามีหลงเนาะ อ่าแล้วก็มี น้ำมันพุ่นเด้มีหวานพุ่นเด้พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรไปหาปู่ได้พี่น้องคะตามเบอร์โทรนะคะแอดก็สิให้ไว้นะคะศูนย์ แปดหนึ่งนะคะสามแปดสามหกเจ็ดเก้าแปดค่ะพี่น้องคะศูนย์แปดหนึ่งสามแปดสามหกเจ็ดเก้าแปดโทรไปหาปู่ตามเบอร์นี้ได้เลยนะคะรายละเอียดต่างๆโทรถามปู่นะคะเพราะว่า แอดก็บ่รู้รายละเอียดคือกันนะคะรู้แต่ว่าเพิ่นเพิ่นมีของดีนี่ล่ะพี่น้องเพิ่นมีของดีสำหรับคุณภรรยานี่ล่ะค่ะ อ่านั่นล่ะพี่น้อง โทรไปเด้อพี่น้องตามเบอร์นั้นนะคะศูนย์แปดหนึ่งสามแปดสามหกเจ็ดเก้าแปดพ่อพี่น้องค่ะ แนวทางมื้อนี้ก็มีเพียงส่ำนี้แนวทางของพระกะเหรี่ยงนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะเอาเฮาก็มาแคปหน้าจอกันเลยเนาะพี่น้องเนาะหกโมงแล้วนะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับแนวทาง จากปู่ห้วยขาแข้งแนวทางตำลาวนะคะของพระกะเหรี่ยงค่ะพี่น้องคะสี่สองเจ็ดแล้วก็สองสี่ค่ะพี่น้องสี่สองเจ็ดแล้วก็สองสี่นะคะตำลาวเด้อค่ะพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางตำลาวอ่าแรกนี้นะคะแนวทางจากปู่ห้วยขาแข้งเด้อค่ะพ่อพี่น้องคะอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแต่ว่ามื้อนี้จากหลายๆอาจารย์นะคะส่วนมากสิมาสองสี่สี่สองก็บ่รู้ว่าสิเป็นจังไดบ่รู้ว่าผลสิเป็นจังไดอ่ามาคือกันหลายอาจารย์เนาะพี่น้องแต่ว่าบ่รู้ว่าสิเป็นจังไดเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพ่อพี่น้องคะอย่าลืมนะคะพี่น้องคะอยากให้เบิ่งเรื่อยๆติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามานะคะไปพี่น้องคะแล้วก็สำหรับผู้ใด เอฟ ซี ท่านใดนะคะพี่น้องอ่าท่านใดที่เห็นคลิปนี้เนาะก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆไปนำกันสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อให้ร่ำๆรวยๆไปนำกันนะคะพี่น้องคะให้ได้เงินค่าลูกไปโรงเรียนมื้อนี่ล่ะพี่น้องอืมโอ้ยเดี๋ยวนี้นั่นไปโรงเรียนนี่ต้องเอามื้อละร้อยพุ่นนี่พี่น้องแต่ว่าบางคนก็สิหลายกว่านั้นอยู่ดอกพี่น้องสมัยเบิ่งแล้วรวยเป็นเรียนมัธยมนี่เอาสามบาทห่อข้าวพร้อมห่อข้าวไปนำได้เงินสามบาทเงินสามบาทไปก็บ่ได้ซื้อหยังดอกค่ะพี่น้องคะอ่าตอนเรียนมสามตอนเรียนมเนี่ยมหนึ่งถึงมสามเนี่ยบ่ได้ซื้อหยังดอกย้อนบ่ได้ซื้อหยังเพราะว่าหยังพี่น้องโอ้ยอยากอายไปซื้อโรงอาหารบ่ได้ค่ะอยากอายผู้บ่าวก็เลยบ่ก็เลยบ่ได้ซื้อเพิ่นให้เงินไปสามบาทก็เหลือกลับคืนมาสามบาทมาซื้อกินตอนเลิกเรียนอยู่บ้านเพียอยู่ในโรงเรียนบ่กล้าซื้อกินไปห่อข้าวห่อข้าวก็ไปกินพุ่นเด้พี่น้องตะกี้มันสิเป็นโรงเรียนของเมืองแล้วรวยเนาะโรงเรียนมอมันสิเป็นอันผีป่าช้าเก่าเพิ่นคือเพิ่นไปอิหยังเกาะอ่าเพิ่นเอิ้นอิหยังเนาะทางมูลนิธิเพิ่นเอิ้นอิหยังน่ะไปรื้อป่าช้านั่นแหมพี่น้องไปรื้อป่าช้าแล้วก็ไปเอากระดูกอิหยังของคนเสียชีวิตเนี่ยออกไปเนาะแล้วเพิ่นก็เพิ่นเอิ้นว่าอิหยังบุแอดก็บ่รู้เนาะพี่น้องแอดแอดย้านเอิ้นบ่ถูกนะคะไปอันนั้นป่าช้านั่นนะพี่น้องคะแล้วก็สร้างเป็นโรงเรียนโรงเรียนมอของแอดเนี่ยแอดเป็นรุ่นที่สองเด้อค่ะพี่น้องแอดเป็นรุ่นที่สองยังมีป่าบักเล็บแมวอยู่เพิ่นห่อข้าวไปนี่ก็ไปกินในป่าบักเล็บแมวกับหมู่เออเงินสามบาทเพิ่นให้ไปโรงเรียนนี่บ่เคยได้ซื้อในโรงเรียนเพราะว่าอยากอายไปซื้ออยากอายผู้บ่าวในโรงอาหารสิมีผู้บ่าวรุ่นพี่อยู่ก็เลยบ่กล้าไปซื้อก็เลยมาซื้อตอนเลิกโรงเรียนนี่มาซื้อตำบักหุ่งถุงละบาทจั่นเด้พ่อแม่พี่น้องคะเออบ่คือสมัยนี้เด้เออต้องต้องร้อย ได้ซื้อหรือว่าบ่ได้ซื้อต้องจ่าย มีหน้าที่จ่ายก็ต้องจ่ายค่ะ หั้นล่ะมื้อแลงนี้ ผู้ใดเข้ามาเห็นคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคนะสิได้ อ่าให้ลูกไปโรงร่ำโรงเรียนซื้อกับข้าวกับน้ำล่ะพ่อแม่พี่น้องคะเดี๋ยวนี้ทุกมื้อนี้เนาะค่าครองชีพมันก็สูงอะนะพ่อแม่พี่น้องคะ อันน้ำปูน้ำปลาก็แพงเดะพี่น้องอืมเดี๋ยวนี้นะเปลี่ยนไปหลายน้ำมันลิตรก็สามสิบกว่าบาทแล้วแต่สมัยแอดเป็นเด็กน้อยเป็นวัยรุ่นนี่น้ำมันลิตรละเจ็ดบาท อืมพ่อแม่พี่น้องคะยุคเก้าศูนย์เนาะพี่น้องเนาะเออเว้าถึงความหลังแล้วเนาะผู้เฒ่าพ่อแม่พี่น้อง เว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะก็คลิปนี้ก็อ่าขอเวลาแปดนาทีคือเก่าล่ะพี่น้องคะโอ้โอ้ยแอดก็คิดยากอยู่เดะบางเทื่อเนาะพี่น้อง ถ้าบ่มี <laughs> ถ้าเพิ่นบ่ได้อั่นให้เสียงมานี่นะพี่น้องถ้าเพิ่นบ่ได้ให้สัมภาษณ์นี่โอ้ยแอดก็ต้อง นั่งเว้าแปดนาทีที่คิดเบิ่งมีสามช่องพ่อแม่พี่น้องคะสิความยาวขนาดใดแอดต้องนั่งเว้าสามช่องเลยพี่น้องอืม ก็เลยคิดยากจักหน่อยแต่ว่าก็ได้อยู่ดอกค่ะพี่น้องคะก็โอเคอยู่เนาะพี่น้อง อืมว่าแต่ได้แนวทางมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องเฮานั่นล่ะอยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮามีโชคไปนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้ออ่าอย่าลืมนะคะอ่า พ่อแม่พี่น้องอยากให้เบิ่งแล้วติดตามของผู้ใดก็คอมเมนต์เข้ามาในเด้อค่ะพี่น้องเด้อแอดก็สิติดตามให้นะคะบ่ว่าสิเป็นแนวทางรัฐบาลไทยหรือว่าตำลาวเนาะพี่น้องผู้ใดบ่ทันกดติดตามเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามเอาไว้ในเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้องคะแชร์คลิปออกไปหลายๆให้พ่อแม่พี่น้องท่านอื่นเพิ่นได้เห็นแนวทางอ่าของทางรายการเบิ่งแล้วรวยพร้อมนะคะบ่ว่าสิเป็นเบิ่งแล้วรวย channel หรือว่าเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ครบเวลาแล้วพี่น้องครบเวลาตรงเป๊ะแล้วบัดนี้แอดก็สิได้ขอตัวลา อ่าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนไปก่อนนะคะพี่น้องคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ